วันนี้รู้ผลแบมเอสตราดา สำหรับศึกชิงแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ฮวน ฟรานซิสโก เอสตราดาเจ้าของแชมป์โลก เขาจะขึ้นชกกับทางผู้ท้าชิงเจสซี่แบมโรดริเกซที่เมืองฟินิกซ์รัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกาในเช้าวันนี้ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาทั้งคู่ได้มีการชั่งน้ำหนักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจสซี่แบมโรดริเกซและฮวน ฟรานซิสโก เอสตราดาชั่งผ่านทั้งคู่ที่พิกัด 115 ปอนด์พร้อมฟาดปากอย่างแน่นอนสำหรับแบมโรดริเกซเขาเป็นนักชกชาวอเมริกันในวัย 24 ปี สถิติการชกชนะ 19 ครั้ง เขาชนะน็อก 12 ครั้ง เขายังไร้พ่าย แบมเป็นนักชกจากเมืองซานอันโตนิโอในอเมริกา เขามีเชื้อสายเม็กซิกัน ส่วนเอสตราดานักชกในวัย 34 ปี สถิติการชกของเขาชนะ 44 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง เขาชนะน็อก 28 ครั้ง เอสตราดานั้นเขาเติบโตในครอบครัวชาวประมงในประเทศเม็กซิโก ซึ่งบ้านเกิดของเอสตราดานั้นอยู่ห่างจากเมืองฟินิกซ์ไปทางตอนใต้ประมาณ 215 ไมล์สำหรับการชกของทั้งคู่จะได้ทราบผลกันอย่างแน่นอนในวันนี้นั่นเอง